สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องพี่ป้านาอา วันนี้เราจะพาเพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องพี่ป้านาอามาทำชูชีด้วยกันนะคะ วันนี้เราจะพามาทำชูชีวิธีแบบง่ายๆค่ะ จะทำให้คุณพ่อบ้านหรือว่าเพื่อนๆไว้รับประทานนะคะ เดี๋ยวเราไปทำด้วยกันนะคะว่าวิธีทำจะง่ายมากๆเลยนะคะ ไปเลยค่ะไปทำด้วยกันนะคะวันนี้จะพามาทำเซตแซลมอน love สำหรับเอาใจคนที่ชอบแซลมอนนะคะแซลมอนทั้งหมดเราจะทำวันนี้4หน้านะคะ ทั้งหมดจะเป็นแซลมอนเลยนะคะ จะมีแซลมอนเคซี่แซลมอนเคซี่ roll นิกิริ roll แซลมอน แล้วก็ มากิโลแซลมอน ทั้งหมดจะเป็นแซลมอนทั้งหมดนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าวิธีทำจะง่ายขนาดไหนไปเลยค่ะ ซอสพริกแล้วก็มายองเนสนะคะ ใส่ลงไปค่ะ ในแซลมอนที่เราหั่น คนเนื้อแซลมอนกับ ตัว ซอสพริกแล้วก็มายองเนสให้เข้ากันนะคะ เรามาลงมือทำแซลมอนเคซี่โรกันเลยนะคะ ขออนุญาตใช้มือนะคะ ไม่ใส่ถุงมือนะคะ เพราะว่าการทำชูชิโดย original แล้วเชฟทั้งหมดนะคะ จะไม่ใส่ถุงมือนะคะ เราก็จะเกลี่ยข้าวให้ทั่ว ใบสับให้ทั่วสาหร่ายนะคะ ข้าวหนาข้าวบางแล้วแต่ ชอบเลยนะคะ ใส่ให้ทั่วค่ะ หลังจากนั้นเราจะกลับด้านนะคะ แตงกวา จะใช้แตงกวาหรืออะโวคาโดก็ได้นะคะ แล้วแต่ท่านไหนที่ชอบหรือว่าแล้วแต่เราจะหาวัสดุได้นะคะ ตัวนี้จะมีชื่อว่าแซลมอนเคซี่นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาม้วนกันเลยนะคะ วิธีม้วนก็ง่ายมากเลยค่ะ บีบ1ครั้ง 2 และ 3 ไม้ห่อสาหร่ายเราอย่าลืมแรปนะคะ แรปไว้เพื่อกันที่ว่าข้าวจะไม่ติดนะคะ แล้วก็ตบซ้าย ตบขวา หลังจากนั้นเราจะใช้เนื้อแซลมอนนะคะ วางไปอีกหนึ่งรอบค่ะ กดอีกหนึ่งรอบนะคะ โอเคค่ะ ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำสาเกโลกันค่ะ สาเกโลเราไม่ต้องใส่ข้าวให้เต็มแผ่นสาหร่ายนะคะ เราจะเหลือไว้ประมาณเท่านี้นะคะ ใส่ไปตามชอบเลยนะคะ หนึ่ง สอง และสาม ค่ะ เราได้สาเกโลแล้วค่ะ สาเกโลของเรา เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ง่ายๆ เนื้อแซลมอนใส่ลงไป นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว วิธีทำง่ายมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆก็ทำได้นะคะ ต่อไปก็จะเป็นสาเกนิกิริเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเราจะทำให้ดูน่ารับประทานยิ่งขึ้น เราก็จะหั่นเนื้อแซลมอนเป็น3 แล้วเราก็จะเอามาสาน แบบนี้นะคะ เสร็จแล้ว แล้วเราก็เข้าปั้นนิกิริ วางลงไป เสร็จเรียบร้อยแล้ว เห็นไหมคะ ง่ายๆค่ะ ต่อไปเราจะมาทำแซลมอนบอลกันนะคะ วิธีทำแซลมอนบอลง่ายๆค่ะ เราก็จะวางเนื้อ แซลมอนลงไปนะคะ ลงไปพอประมาณ2ชิ้นค่ะ 2 ชิ้นนะคะ แล้วก็ข้าว1ก้อนที่เราปั้นไว้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะใส่ลงไปค่ะ นี่ค่ะเราก็จะได้แซลมอนบอลนะคะ เราใช้แรปนะคะ แรปในการ ม้วนนะคะ ให้มันเป็นกลมๆค่ะ เสร็จแล้วแซลมอนบอลของเราเห็นไหมคะ หน้าตาน่ารับประทานมากๆเลยค่ะ เคซี่แซลมอนอีกเส้นเดี๋ยวเราจะมาพ่นไฟนะคะ เราก็จะได้แบบนี้นะคะ สุกค่ะสำหรับคนที่ไม่ทานดิบนะคะ เราก็จะใช้วิธีพ่นไฟนะคะ เรามาตกแต่งจานชูชิกันนะคะ ให้ดูน่ารับประทานยิ่งขึ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าเราใส่อะไรบ้าง มายองเนสกับซอสพริกนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะใส่ไข่กุ้งนะคะ เพิ่มความสวยงามและความอร่อยมากยิ่งขึ้นค่ะ เติมใบสะระแหน่ เติมใบสะระแหน่ แล้วก็ดอกโป๊ยเซียนลงไปนะคะ แต่ดอกโป๊ยเซียนนี่ทานไม่ได้นะคะ เราตกแต่งเพื่อความสวยงามค่ะ ดอกโป๊ยเซียนสดนะคะ แล้วก็ใบสะระแหน่ เพิ่มสีสัน ให้น่ารับประทานยิ่งขึ้นค่ะ เห็นไหมคะวิธีทำง่ายๆค่ะเพื่อนๆ ลองทำดูนะคะ ทำให้คุณสามีหรือว่าที่บรรดาญาติๆทานดูนะคะ และเราก็จะใส่สาหร่ายสีสันให้น่ากินมากยิ่งขึ้นนะคะ สีเขียว เพื่อความสวยงามค่ะ ขออนุญาตใช้มือนะคะ เราทำทานเองไม่เป็นไรค่ะ แต่ถ้าทำให้เพื่อนๆทานเราก็จะใส่ถุงมือนะคะ ทำวิธีทำง่ายๆไม่ยุ่งยากค่ะ ลองทำดูกันนะคะ เพื่อนๆที่อยู่ต่างแดนนะคะ ที่เราหากินชูชียากเนาะ บางทีร้านชูชีก็อยู่ไกล หากินยาก เราก็ลองหัดทำดูเอง ทำเองกินเองค่ะ วิธีทำง่ายๆค่ะ ชูชีของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เห็นไหมคะวิธีทำง่ายๆมากเลยค่ะ ทำให้คุณพ่อบ้านที่บ้านทาน เพื่อนคุณพ่อบ้าน หรือครอบครัวทานนะคะ โอไฮโอโกไซมัส ชูชีของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาทานด้วยกันนะคะ มาดูผลงานของเรา เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ฝีมือเราเองทำเองกินเองเพื่อนๆก็ทำได้ค่ะง่ายง่ายทำกันดูนะคะง่ายมากๆเลยค่ะลองทำดูนะคะโออิชิเดี๋ยวเรามาทานด้วยกันเลยนะคะลงมือเลยค่ะ เราเริ่มจากอันไหนก่อนลืมบอกเพื่อนๆเซตนี้นะคะเซตนี้เรียกว่า Salmon Love นะคะ Salmon Love ประกอบไปด้วยแซลมอน Crazy แซลมอน Crazy จะเป็นตัวนี้นะคะ แซลมอน Crazy อันนี้จะเป็น แซลมอนสุกที่เราพ่นไฟนะคะ แล้วก็จะมี Crazy อีกอันหนึ่งก็คือสดนะคะก็คือแซลมอนจะสดนะคะตัวนี้แล้วก็จะมี แซลมอนบอล แซลมอนนิกิริ เกโล มาค่ะเรามาทานด้วยกันนะคะเรามาเริ่มชิมที่แซลมอนบอล แซลมอนบอลวิธีทำง่ายมากๆค่ะอ๋ออย่าลืมนะคะอันนี้กินไม่ได้นะดอกโป๊ยเซียนเราไม่กินค่ะเราแค่ตกแต่งเพื่อความสวยงาม แซลมอนบอล เดี๋ยวเราจะกินกับ น้ำจะมีเทริยากิซอส <laughs> อร่อย เพราะว่าเที่ยวนี้เราได้แซลมอนสดมานะคะ เทริยากิซอส แล้วก็ซอสที่กินกับชูชิ ซอสพริก แล้วก็ วาซาบิ มาค่ะเดี๋ยวเรามาชิมกันต่อ แซลมอนเคซี่ เรามาจิ้มกับซอส อร่อย เพราะว่าด้านในของแซลมอนเขาจะมีซอสพริก เพิ่มความ เผ็ด แล้วก็ความกลมกล่อมของมายองเนส อยู่ด้านใน รสชาตินี้สำหรับคนไทยเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมสาเกโลค่ะ สาเกโล แซลมอนสดๆ อร่อยค่ะ เซตนี้สำหรับคนที่ชอบแซลมอนนะคะ เพราะว่าทุกหน้าจะเป็นแซลมอนทั้งหมดค่ะ อีกคำอีกคำ อันนี้ก็แซลมอนทั้งหมดค่ะ แซลมอนด้านในนะคะ แล้วก็แซลมอนคลุกมายองเนสกับซอสพริก แล้วเราก็จะใส่โรยไปด้านนอก แล้วก็มีไข่กุ้งค่ะ สาเกโล วาซาบินิดนึง แซลมอน crazy แซลมอน วาซาบิจี้ขึ้นสมองเลยค่ะ เนื้อแซลมอนหวาน วิธีทำแซลมอนจะง่ายนะคะ แต่มันจะยากคือตอนที่เราต้องเตรียมของแล้วก็ตอนเก็บล้าง แต่ตอนที่เราทำเนี่ยจะเร็วมากค่ะ แต่ว่าเราอยากได้รสชาติถึงความอร่อย เนื้อแซลมอนหนาๆไส้แน่นๆ เราต้องทำกินเองค่ะ รับรองค่ะว่าอร่อยแน่นอนค่ะ เดี๋ยวนี้คนตุรกีเขาก็นิยมทาน ชูชินะคะ เพราะว่าตอนนี้เห็นที่ อิสตันบูลหรือที่เมืองท่องเที่ยวนะคะ จะมีร้านอาหารของญี่ปุ่น ร้านอาหารของต่างชาติเยอะมากเลยค่ะตอนนี้รู้สึกว่าร้านชูชิจะเยอะมากๆค่ะ เพราะว่าตอนนี้เด็กสมัยใหม่คนรุ่นใหม่จะนิยมทานชูชิกันค่ะ เรามาชิม เครซี่กับสาหร่ายค่ะ วาซาบิกับซอส นี่ขอพูดภาษาภาคกลางนะคะ เพราะว่าจะได้มีพี่ป้านาอา แล้วก็เพื่อนๆหลายๆภาคจะได้ฟังรู้เรื่องนะคะ วันไหนที่ทานอาหารอีสาน ก็จะขอพูดภาษาอีสานภาษาบ้านเกิดนะคะ ส่วนวันไหนที่ทานอาหาร กลางๆก็จะขอพูดภาษากลางนะคะ อร่อย เริ่มอิ่ม เพราะว่าทานคนเดียว แต่ก็ไม่ยอมแพ้จะกินต่อไป โออิชิ ทำเองกินเองอร่อยเองค่ะ อันนี้แตงกวาแกะสลักเองนะคะ แล้วก็มีแครอท นี่ก็แกะเองค่ะ วิธีแกะง่ายค่ะ วันนี้ทำชูชิก็เลยใส่เสื้อเชฟชูชินะคะ เพื่อให้เข้ากับบรรยากาศการทำชูชิและการกินชูชินะคะ โออิชิ โอไฮโอโกไซมัส เราได้เนื้อแซลมอนสดมาก็เลยทำให้ชูชิของเราอร่อยขึ้นนะคะ เพราะว่า จะไม่มีกลิ่นคาวของแซลมอนนะคะ เพราะว่าแซลมอนเนื้อเขาสดมากเลยค่ะ ชิมกันต่อค่ะ แซลมอนบอล โออิชิ ดื่มชาหลังจากทานซูชินะคะ สำหรับวันนี้ก็ อิ่มมากๆเลยค่ะ ภูมิใจด้วยที่ว่าเราทำเองกินเองที่บ้าน เพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องลองไปทำดูนะคะ ง่ายมากๆเลยค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดสั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปนะคะ ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง พี่ป้าน้าอาทั้งหลายนะคะ ที่เข้ามารับชมและให้กำลังใจนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ